สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ลากนิ้วเพื่อพิมพ์ หรือแตะยกเพื่อพิมพ์ ก็คือเราลากนิ้วมันก็จะไม่พิมพ์เวลาเรายกใน TalkBack เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ที่ผม
ตัวเรียก
ใช้อยู่ล่าสุดตอนนี้เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ก็ผมไปสำรวจในการตั้งค่าปรากฏว่ามันซ่อนอยู่ในนี้เอง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า TalkBack เวอร์ชันเก้า เวอร์ชันก่อนหน้า ใช้งานได้แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปตรวจในนั้น ผมไปตรวจตอนที่ TalkBack ผมอัปเดตเป็น Android สิบสอง แล้ว
แถบนำทาง
ก็วันนี้ผมจะมาสอนสำหรับคนที่ใช้ TalkBack เวอร์ชันล่าสุดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติคุณใช้ TalkBack เวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ทำแบบนี้ได้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่า TalkBack เวอร์ชันก่อนหน้าทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ก็ลองดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้องรอการอัปเดตนะครับ ใน Play Store มันบอกว่าเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันเก้าจุดหนึ่ง แต่ว่าในระบบเป็นเวอร์ชันสิบสอง แล้ว สงสัยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ แต่ดีที่มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ก็เข้าไปในการตั้งค่า หรือว่าการตั้งค่า TalkBack เลยก็ได้ การตั้งค่า TalkBack เลยเนาะ สำหรับคนที่รองรับท่าทางสัมผัสแบบหลายนิ้วมือก็สามารถแตะสามครั้งบนหน้าจอได้เลย แต่ว่าผมไม่รองรับก็ต้องลากนิ้วไปทางขวาแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลงแล้วก็ขวา โอเค
เมนูท็อปการตั้ง
มันก็จะขึ้นเมนู TalkBack นะครับ แล้วก็
การตั้ง
การตั้งค่า TalkBack นะครับ กดตรงนี้เลย
การตั้งค่า TalkBack
TalkBack เอาเลเซอร์อ่านไว้แบบนี้เนาะ
การตั้งค่า Proximity แสดง
ก็ไปที่การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนา
บทแนะนำ
เอ้ย ไม่ใช่ การตั้งค่าขั้นสูงอ่ะ
Prox แสดงรายการที่บทแนะ
ขออภัยด้วยนะครับ การตั้งค่าขั้นสูง
การตั้งค่าขั้นสูง
แล้วก็ตรงนี้เลย
การตั้งค่าการตั้ง การควบคุม ป้ายกำกับที่กำหนดเอง แตะครั้งเดียวเพื่อเปิดใช้งาน แตะรายการ ลำดับคำอธิบายองค์ประกอบสถานะ ชื่อ การพิมพ์ ค่ากำหนดการพิมพ์ กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้น แล้วจึงยกนิ้วขึ้น ค่า
นี่ค่ากำหนดการพิมพ์ มันบอกว่า อะไร มันบอกว่าอะไรนะ
ค่ากำหนด
อ่า ลองดูในนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ากำหนดเลือกไว้ กดค้าง เลือกไว้ กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้น แล้วจึงยกนิ้วขึ้น การแตะสองครั้ง
อ่า กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นก็คือ สมมุติ ลบ หรือว่าฝอฝาอยู่ด้านขวาใช่ไหม เรา เราลาก ลากจนเจอขวาใช่ไหม พอเจอฝอฝาเรายกปุ๊บ มันจะพิมพ์ให้เลย แล้วก็พอ พออันเนี้ย พอ
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะสองครั้ง
อันต่อไปก็
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้น แล้วจึงแตะสองครั้ง
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้น
การแตะสองครั้ง
แล้วแตะสองครั้งก็คือ เวลาเรากดที่ฝอฝา ชอช้าง ขอไข่ อะไรแบบเนี้ย คือเรายกมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเราต้องแตะสองครั้งเพื่อพิมพ์ อันนี้ผมชอบมากเวลา เวลาผมเขียนผิด อ่า ก็ กดตรงนี้เลยนะครับ ก็มันสามารถเลือกได้หลายแบบ เลือกแบบไหนก็ได้ที่ท่านต้องการเลยนะครับ ผมจะเลือกอันแรกนะครับ
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะสองครั้งอยู่ใน
อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ อันนี้เป็นอันเก่า
เลือกไว้
เป็นแตะยก
กดค้างไว้
อ่ะผมเลือกอันนี้
การตั้ง
วันนี้ก
แยกลำดับ็
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตัวเลขไทยระบบ เริ่มการบันทึกหยุดการบันทึกสามนาทีหยุดการ